สบายดีเด้อพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหมองสุบอนพี่น้องบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศนํพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางบ่าวโอลิก็ได้ลงมาวัดหลวงพ่อสีทนหรือว่าญาพ่อสีทนพี่น้องเนาะซึ่ง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสร้างประตูโค้ง เนาะพี่น้องเนาะ กำลังแบบว่าแผ่ปัจจุปัจจัยนำญาติโยมหรือว่า เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน ที่นะ แล้วก็ ทางต่างประเทศพร้อมพี่น้องทั้งลาวเฮาพร้อม ผู้ละเล็กละน้อยพี่น้องเนาะที่มีจิตใจใส่ศรัทธาจะร่วมทำบุญสร้างพระถูกคงน้ำกันพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นก็ให้ทางด้าน ทางบ้านทางอย่างเพิ่นก็ให้ทางด้านสร้างแก้วเป็นผู้ดำเนินการเป็นสร้างพี่น้องเนาะ สร้างประจำหมู่บ้านเลยก็ว่าได้แหละพี่น้อง มื้อนี้เบาลีก็เลยมาอัปเดตเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเรื่อง หลายๆแนวพี่น้องเนาะ อัปเดตแน่ และก็อีกอย่างพี่น้องเนาะมาเบิ่งรถถีบไฟฟ้าเพิ่นนำพี่น้องว่ายังใช้ได้ดีอยู่บ่พี่น้องเนาะทางด้านตั้งแต่มามอบให้แล้วเฮาก็ยังบ่ได้มาเบิ่งนำเพิ่นเลยเป็นจังไดพี่น้องเพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าถ้ามันเพมันหยังก็มอบให้เบาโอลีเด้อไปแปลงให้เพิ่นเพิ่นว่า เฮาก็เลยมาอัปเดตทางประตูโค้งแน่และก็ที่ถือโอกาสนี้ขอแผ่ปัจจุปัจจัย นำ เอฟ ซี และก็พี่น้องเบิดสุผู้สุคนผู้ที่มีจิตใจใส่ศรัทธาพี่น้อง เอฟ ซี อาจสิเคยเห็นแล้วแต่ก่อนน่ะเราอยู่วัดทางบ้านนาโพพี่น้องเนาะเราสร้างประตูคงอยู่นั่นก็เสร็จสมบูรณ์เราก็เลยย้ายมาวัดนี้วัดนี้ก็เลยเราก็เลยเฮ็ดเฮ็ดใหม่เพิ่นก็เลย เฮ็ดใหม่เนาะทางหลวงพ่อศรีทน เนี่ยพ่อศรีทนเพิ่นก็เริ่มดำเนินการแล้วก็แผ่ปัจจุปัจจัยก็ตอนนี้ก็ได้แล้วเพิ่นก็จดไว้พี่น้องเนาะจดไว้หลายแล้วเนาะ เพิ่นจดเป็นรายชื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะถ้าท่านใดที่ว่ามีจิตใจอยากบริจาครวมศรัทธาร้อยหนึ่งสองร้อย ร้อยบาทสองร้อยบาทหรือว่าสิบพันสามพันห้าสิบพันก็ยินดีเด้อพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ลาวหรือว่า เอฟ ซี ไทยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีคือกันพี่น้องเอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะแล้วก็ไปเบิ่ง ไปถามรายละเอียดว่างบประมาณน่ะสิเบิดเท่าใดพี่น้องทางเบาลิก็ยัง บ่มีงบประมาณมาให้เพิ่นดอกพี่น้องเนาะยังบ่มีท่านใดที่ว่ามาทางเบาลิเพราะว่าเบาลิก็ยังบ่เคยถ่ายจักเทื่อพี่น้องเนาะ มีแต่ทางอ้ายเบาลิถ่ายมีแต่ว่าเบาบอสถ่ายมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสลงมา ถ่ายพี่น้องเนาะมาถ่ายบางเทื่อมี เอฟ ซี อยากช่วยอยากจดอยากช่วยก็ พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันพี่น้องเฮ็ดบุญกับวัดกับวาเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุผู้สุคน นั่นจะเป็น ประตูโค้งเพิ่นก็เอาไม้เอาหยังขึ้นเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ทางหลวงพ่อ โอ้ตัว จะเปิดไปใส่พี่น้องเอ้าอยู่นี่ อยู่ทั้งสองหลวงพ่อเลยเหมือน
เออสบายดี
สำบายดีหลวงพ่อโดยสำบายดี
แห้ง
อ้ายเลย
เจริญพรศีลธรรม
โอ้เริ่มก่อสร้างไปแล้วเนาะ
เออแม่นและเริ่มก่อสร้างไปแล้วได้
อืม
ก็สิใช้ข่าวจะคือมันแล้วบัดนี้
โดย
ให้มีจิตใจศรัทธาก็ขอ เจริญพรช่วยเหลือเนี่ยพอจิทนแน่เด้อ
โดยโดย
สร้างสาวัด
แบบ
พักตุคงบ้านพลสว่างเมืองนครแขวงสะหวันนะเขต
โดย
เออกำลัง
ก็ก็คือตอนนี้เนาะกับทางหลวงพ่อสีทนหรือว่าญาพ่อสีทน
เออ
อันเจ้าอาวาสวัดบรรพตสว่าง
เออ แม่นแหละ
บัดวันไหนบ่
บ้านใน บ้านเข้าบ้านเดิม
โดย
พลสว่างใหญ่เมืองอุทธรแขวงสะหวันนะเขตและก็วัดสิบบุญเฮือง
กำ โดยกำ
ตั้งใหม่นะ
กำลังก่อสร้างเนาะ
เออแม่นแหละ
ประตูโค้ง
เออพักตุคง
ก็อยาก
กำลังก่อ
อยากแผ่ปัจจุปัจจัยน้ำญาติโยมออกตนญาติโยมเนาะ
แม่นแหละ เอออยากแพร่ประจุปัจจัยนำญาติโยมอยู่ทางใกล้ทางไกลมาช่วยเหลือยังพอจะทนแน่ จ้างค่าสร้างนี่ก็ยังบ่จุบบ่พอนี่หากันเอาให้อัน
โอ้
สิบล้านแล้ว
โอ้เท่าไรล่ะรวมค่าสร้างที่เนาะ
และ รวมในค่าสร้างนี่ทั้งมุงทั้งยังสองสองแสน
สองแสนบาท
เออมานี่อยากหาเครื่องหมอกเครื่องมุงพร้อมบาดนี้ให้ช่วยเหลือยังพอจะทนในเด้อเครื่องหมอกเครื่องมุงก็ดี
โอ้คือ
เออ
โดย ที่เอายังมุงน่ะหลวงพ่อ
อยากได้อันชีแท็กแล้ว
ซีแพ็คนะบอก
เออชีแท็ก
เพราะว่าอยากเห็นให้มันรุ่งเรืองเรื่องเรื่องในพระพุทธศาสนาแม่น
เอออยากมันคงเรื่องเรื่องเออ พระพุทธศาสนาอยากฝากไว้นำพระพุทธศาสนา
โดย
อืม
ฮะ
บ่ให้ตกเคียสหายไปทางใดเอาให้สร้างเบิดซื้อเล็กซื้อลาซื้อไม่ซื้อยังแหละที่ว่าบริจาคมากินี่กิดี เออซื้อเล็กซื้อลาซื้อไม่ซื้อยังครบเบิด
จดไว้เบิด
เออบ่ได้ตกเคียสหายไปใดให้ได้บุญน้ำเดียวพวกอันมาบริจาคกิดี
โดย โดย
ให้ได้บุญมากๆให้อยู่ดีไม่แห้งพร้อมครอบพร้อมครัวให้โชคมาให้ร่ำรวยเด้อพวกมาบริจาคนี่ก็ดีบ่ได้ไปทางใดมีแต่บกให้สร้างแล้วก็ซื้อเล็กซื้อลาซื้อไม่ซื้อข้าวซื้อคือซื้อดินซื้อดอนมาเทนี่แหละ
โดย โดย
อืม
ก็คืออันทางด้านหลวงพ่อนี่ เพิ่นก็เป็นนักพัฒนาเคยสร้างอยู่บ้านนาโพแล้วครั้งหนึ่ง เอฟ ซี อาจสิเห็นเนาะ
โดยแม่ละเคยสั่งอยู่บ้านนโพนโพเหนือก็ญาพ่อจะทนก็ย้ายมาแต่โพเหนือแล้ว
และ แล้วแล้วเสร็จภารกิจ อยู่นั่นก็เลยมา
เออเลยมาสร้างอยู่พี่บ้านนี้
สร้าง โดย
เลยมาเฮ็ดอยู่บ้านพลสว่างไงบ้านนี้
โดย
ให้มีจิตใจให้ศรัทธาก็ช่วยเหลือญาพ่อสิทนแน่เขาก็เป็นอันบ่อยากมีปานใดในบ้านนี่ก็เขาก็บ่อยพัฒนาของบ้านอ้ายเราถึงเด้
บ้านเราเทิงเนาะ
เออเขาก็บ่อยากมี ยุ่งยองๆเขาก็เพิ่งราศีเนี่ยพอ สิทนนี่แหละนะพวกไอ้ซีแหละอยู่ทางใต้ทางไกลก็ให้มาช่วยเหลือเนี่ยพอสิทนแน่
โดย ถือว่าเงินบริจาคแต่ละท่านบ่ได้ตกเที่ยเสียหายไปทางใด
บ่ บ่ได้เสียหายเป็นไร
จดไว้เบิด
จดไว้เบิดนี่ ลงไว้เบิดดอกกระดานกี่
ลง นี่คือถ้าท่านใดที่ว่าบริจาคมาทำบุญมานี่ก็คือเป็นการฝากชื่อฝากเสียงไว้นำพระพุทธศาสนา
แม่นแหละ
โดย
เออ ก็ มีแต่โบกให้สร้างแล้วก็ซื้อเล็กซื้อลา ซื้อนดซื้อหยังบ่ได้ไปทางไหนนะตกใจทาง
อื ม
ยาพอทนนี่ก็คันว่ายาพอทนกินนี่ก็ ยาพอทนเป็นบาปเป็นกรรม ของบ่อยากกินแหละแบบนี้ของมาสร้างมาสาเด้
โดยของวัดของว่าบาปกรรมกินหัว
เออของวัดของว่าเด้ เออ
เนาะ
เออ ของสร้างบุญเด้ไม่ออกไม่ตนเขาโบเขาท่านเขาก็อยากได้บุญได้ชิ้นเขาผากไว้น้ำศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เห็นพระเยนพระยพรหมเพิ่นเห็นเพิ่นไปชุกยู่ช่วยเออพวกได้สร้างมาผากมาคือเพิ่นไปชุกยู่ช่วยบุญค้ำบุญยู่บุญสู้บุญทรงคือเพิ่นเว้าเนี่ยผากไว้นี่น้ำยาพ่อทนน้ำพระพุทธเจ้าน้ำวัดพ้นสว่างวัดชิมเฮืองพ้นสว่างเมืองพรแขวงสวรรค์เขต
อ๋อ โดย โดย ก็คืออันถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าสะดวกมาเองเป็นการมาเองนะดีที่สุด
แม่นละ
พี่น้องเนาะเพราะว่าจังได้เห็นการสร้างการช้าเบิ่งตัวจริง
แม่นละ
หรือว่าท่านใดบ่สะดวกก็ฝากพวกเฮามาก็ได้พี่น้องเนาะพวกเฮาสิเป็นสะพาน
เออผากน้ำมาออดนี่ก็ได้พวกใดบ่ได้
พวกเฮาสิเป็นสะพานบุญให้เนาะ
มามันยากมันช้า แม่นละสะพานบุญให้มาออดนี้ผากมานำลาวนี้เราก็มาฮอดมาถึงเราบ่ได้เอาไปทางใดมาออดนี่ก็ดีมาฮอดหลวงเนี่ยพ่อสิทนโลดเออบ่ได้ผากมาบ่ได้แล้วก็มาให้แล้วนะ
อืม
บ่เป็นหยัง
ค่อย โดยโดยก็คืออันเป็นได้รถที่ไผผ้าตั้งแต่เอามาส่งแล้วขาน้อยก็ยังบ่ได้มาจอบเลยขี่
อืม ขี่เลยเด้ขี่เลยยังไม่ออกบ้านน้อยมีแต่ว่ายามแล้งสิออกย่านฝนตกค่ำนะ เออย่านมันเปียกเปียกเราบ่ได้ออกมีแต่ว่าถ้าขี่ไปลงกระป๋องกระโป นะ
อ๋อ
แล้วขี่คู่มือคู่มือ
ขี่อยู่บ่
เออขี่คู่มือ
เพราะว่าทางผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นซื้อให้เพิ่นก็อันนั้นแล้วเฮาก็ต้องมาอัปเดตให้เพิ่นยันยันมันเปมันเพแล้วพอได้พอได้เพิ่นว่าว่ามอบให้เบาอลีเด้อเอาไปแปลงให้เพิ่นถ้ามันเพ
เออ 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 โดยแม่นละ
เพิ่นว่าว่านี่หั้นนะ
คันว่าเพลงที่ได้หาเจ้าแหละของขี่คู่มือคู่มือนี่
เอ้ยก็เลยมาเบิ่งว่ามันแท้สมราคาเพิ่นอยู่บ่หั้นนะ
เออ เออ สมไผก็ย่องโอ้ยอยากได้เด้ไปไปคักลักคักคักว่า คักได้ว่าเพิ่นซื้อมาให้คักเสร็จแล้วว่าพันกะเรียนบ่ได้เพิ่นซื้อว่า
ขี่ก็ไวเนาะ
ไว้ ลุงทองไหลขี่ลุงเมืองโอ้คักคักแล้วคักง่ายคักเลย
เออ หลวงพ่อทองไหลบ่
ขี่ออกรถจึงอืมแต่ยังบ่กล้าขี่ออกบันน้อยย่านบันรถเขานะถ้าเป็นละเอียดที่ก็นี่ขี่ออก
เออหลวงพ่อนี่ขี่
เนี่ย อืม
ขับยังบ่แข็งเนาะ
ยังบ่แข็งแห้งบ่ได้ ย่านมันพลาดนะครับ
โอ้โอ้โอ้
สิออกแล้วออกเล่นแล้วมันน้อยกี่ของเป็นแน่แหละคู่มือคู่มือเลยสอบไผไว้เอามือชิบลุกตอนเช้าขี่ตอนแลงขี่
อืม ทางอัน
อุ่นไว้
ทางบ้านเพิ่นให้ลุงแก้วเนาะมาเฮ็ดเนาะช่างประจำหมู่บ้าน
แม่นแหละลุงแก้วนี่มาประจำอยู่นี้ อืม
เออเพิ่นเป็นช่างประจำหมู่บ้านเลยก็ว่าได้
เพิ่นเป็นประจำประจำหมู่บ้านเลยอาศัยเล่านะ ให้เราเฮ็ดเราไปนี่อาศัยเล่าเราเคยเฮ็ดอยู่อันบ้านนาคำเด้
โอ้ให้เราให้เราพาเฮ็ดพาสร้าง
เออ เออให้เราเฮ็ดพระสร้างนะ
เราเป็นนายช่าง
เราเป็นนายสร้างลูกน้องเราสี่คน
โดยโดย
และมือแรงนี่สิให้เราลงไปซื้อน็อตนี่ เราที่ลงไปซื้อน็อตมาจับอัน
อืม
หัวเสาอันเสาโซ่เสาหยังเด้
โอ้ ถือว่าให้ให้เพิ่นให้
อืมอืม
ให้เพิ่นออกแบบแล้วก็เสนอแล้วก็งบประมาณให้เพิ่น
เออ เออบุกมาเพิ่นเพิ่นสิให้เพิ่นพันหนึ่งมื้อแรงนี่ลงไปซื้อน็อตซื้อหยังมาเงินตัวนี้ละเงินบริจาคชมอามาละเออพงเออซีละบ่ได้ไปทางใดดอกมีแต่เข้านี่เบิด
เอฟซีนี่เนาะ โอ
อืม้
โดยโดยโดย
เข้านี่เบิดไผมีจิตใจท่าแหละช่วยเลยยังพอสิทนแน่ เท่าแล้วถ้าทั่วไปละขอเท่าแล้วถ้าทั่ว
โดย โดย
อืม ขอนำพ่อแม่อาซีนี่อยู่ทางใกล้ทางไกลนี่ขอช่วยเหลือยังพอสิทนเด้อคือรถนี่ก็ชมเชยพ่อเอ้ยให้เจ้าอยู่ดีแมงเด้อรถนี่
ช่วย โดย
อย่าพ่อขี่คู่มือคู่มือหากโทษยังไม่ขี่วันน้อย
<laughs> จังบ่แข็ง
เออให้เออยังมาแข็งแรงให้เจ้าอยู่ดีแมงให้เจ้าร่ำจะรวยเมื่อหน้าเมื่อไหนให้ดีเด้อแข้งขาเจ้าว่าเจ็บว่าปวดนะ ให้เทวเทวดาช่วยเจ้าให้เจ้าอยู่ดีแมงให้บุญเข้ามุญอยู่มุญชูมุญชงเด้อพ่อเด้อ พร้อมครอบพร้อมครัว
โดยโดยอ่ะโอ้ได้จดจดไว้บ่น่ะหลวงพ่อ
ก็ คือเงิน จดไว้นะนั้นจดไว้บัด
โอ้
ซื้อซื้อพ่อนี่ยังไม่จดนี่พ่อบริจาคอันเงิน
ชื่อ
อันล้านหนึ่งนะเริ่มซื้อแล้วจดแล้วบ่นั่น ซื้อแล้ว จนเนี่ยมาอดซื้อแล้ว ที่ว่าพ่อไปซื้อรถใหม่นะ
เออยังไม่ได้จดบ่ตอนน่ะ
ยังไม่จดนะซื้อแล้วบ่มี
หลง
ลง
โอ้
<laughs> ลงชื่อแล้วแล้วกับพัน อันล้านหนึ่งพอได้เหมือนกันกี่ดี
เราบริ
มือมากับเจ้าเหรอเด้
แบบแบบมอบมอบมากับรถเนาะ
เออมอบมากับรถล้านหนึ่งก็เอาเอาซื้อเล็กซื้อล้าของเรากันดิเอาเข้านี่หมด
ช่วยสั่งซะ บ่ได้ตกเคลียร์เสียหาย
บ่ไปตกเฮสหายไปทางไหนลืมซื้อแล้วไม่จดเข้าเลยนี่แม่นเลย
เออ
มึงเอาไม่ก้นให้เจ้าจดเลย
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่จื้อชื่อหนนามามื้อนั้นแหละ
ลืมซื้อแล้วเจ้าจดเขานี่แหละแหละ เพิด เออเพิดมี
เออ
แก้วเพิดมาเลย ถาม
ชื่อเพิ่นก็เบ้าลิอ่านบ่ค่อยนั่นดอกพี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นจด
โมแลอยู่ หมดบ้า
อือฮึ ก็จดไว้เพราะว่ามื้อนั่นล่ะเฮาบ่ได้บอกชื่อเพิ่นคัก
แม่น
แล้วเลยนั่นนี่เด้จดภาษาอังกฤษใช่เลย ตาม Facebook เพิ่นเพิ่นบอกอยู่บ่าวลิก็ พี่น้องเนาะ ที่จริงเพิ่นบ่ได้อยู่ไกลไดเพิ่นอยู่บ้านพีนนี่ได
โอ้ เมืองพีนนี้เนาะ
บ้านพีนบ้านพีนเชโนนี่
บ้านพีนชิโร่นี่เออรักษาเจ้าหานี้ใช่นะ
แม่นแต่ว่า เพิ่นไปอยู่
น้องเป็ดนี้ใช่ใกล้ๆนี้ใช่
อ่า
โอ้เพิ่นไปอยู่พุ่นเนาะอยู่สารลัดพุ่น
ตัว เพิ่นไปอยู่พุ่นดนแต่ก่อนเพิ่นหาพี่น้องเพิ่นบ่เห็นเพิ่นให้ขาน้อยหาให้แต่ก่อนน่ะ ขาน้อยแล้วไปหาเห็นอยู่หัน
โอ
พี่น้องเพิ่นน่ะ
้ เห็นอยู่เมืองพีนนั่นเนาะ
โอ้ รายชื่อนี่บ่ได้ตกเหียเสียหายไปใช้
บ่
อ่ะเดี๋ยวสิให้
ไปไปใส่
หลวงพ่อ
อืม
พาไปเบิ่งรายชื่อผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะ
อืม
อืม
เอ้บ่ได้ไปทางใดนะนี่
โอ้ทีเดียว
อืม
หลายท่านแล้วได้นี่
โอ้หลาย หลายท่านอะไรเออ
เนาะ
หลายท่านเลย
โอ้ทีเดียว ถือว่าหลายได้นี่
หลาย
มีผู้ละแสนผู้ละ
เออ
ล้านผู้ละร้อยบาทห้าร้อยบาท
เออ เออ
ถือว่าบ่ได้ตกเหียเสียหายไปทางใด
บ่บ่ได้ตกเฮียหายไปทางใด มีแต่
เอ
ให้สร้างให้สมแก้วแหละตามรักแล้วไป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 ทางไหน
อ โอ้นี่เด้
เอาเข้าวัดเบิดเลยพระตุคงนี่เบิดเลยคงอยากสร้างชา
มีเบิดนี่ ชื่อเบิ่งเด้อที่เว้าอันนั้นนี่พี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นเป็นเงินดูลานี่กะ
เออเออ
นางบัวแก้วพันวิไล ร้อยร้อยดอนเนาะ เท่าติ๊ก ควินควินเทโลจะบอก
อืม
เท่าเคโลโอ้ เบาลีอ่านบ่เป็นพี่น้องเนาะ ฮะขอโทษขออภัยพี่น้องให้อ่านกันเอง นี่เด้เท่าพันตีเอี่ยว ชื่อเพิ่นนี่บางท่านอยู่ต่างประเทศเขาอาจจะอ่านบ่เป็นเนาะ
เออ แม่น
อ่านแบบว่าออกภาษาต่างประเทศนั่นน่ะ
อ่านเป็น เออประชาชนเทศบ่เป็น
เออนี่เด้คือว่าครบซะว่าความซื่อ
ครบหมด เออ
สองแสนกีบกับเพิ่นก็เขียนพี่น้องเท่าใดก็เขียนแสนกีบ
เขียนหมด
ห้าแสนกีบเขียนหมด
เขียนหมด
พี่น้องเนาะ
บ่ได้ไปทางใด
นี่เด้เพิ่นถ้ามีผู้บริจาคอีกถ้าเต็มหน้านี่เพิ่นก็ลงมานี่โอ้ท้าวบอสก็มีได้นี่
ลงมานี่หมดเออลงมานี่หมดนี่
เนาะ
คือเจ้ากับนี่ ลงมานี่หมด
อ๋อ
เต็มคันทวัดเต็มอีกเต็มตัวนี้ชื่อกระดาษไม้มาอีก
ครบครบครบ เอาลงมาอีกนี่
ลงมาอีก
โอ้ถือว่าสุดยอดเนาะ
สุดยอดของสร้างสานี่ชนะบ่ได้ไปทางใดเลย
อ๋อ
บ่ได้มันหัวบ่ได้มันเสียเปรียบเรียบหน้า
เออเออเออ
เอาเข้ามานี่เบิดจดชื่อไว้ชื่อไว้ ให้บ้านเมืองเห็น ให้ชาวโลกเห็น
ถือว่าอันนั้นเนาะ
เออไม่แหละ
โดยโดยโดยฝากชื่อฝากเทียงไว้นำพระพุทธศาสนา
เออ เออ
โดยโดย อืมยังยังแต่ไม่ออกก็พอออกผู้เพิ่นมาเพิ่นมาอันบริจาครถกับเงินล้านหนึ่งยังบ่ได้จดเนาะ
ยังไม่จดลืมชื่อเรา
มีแต่สิ เดี๋ยวสิจด
เออ
ทอดแต่เงินน่ะใส่อยู่นี้
เออ
เพราะว่ารถน่ะมันเป็นต่างหากเนาะ
เออเป็นต่างหาก
ส่วนส่วนนั้นเป็น
รถนั่นเพิ่นให้
สิ่งของ
เนี่ยพ่อเองดอกนั่น
โดยเพราะว่าเงินส่วนที่
มีแต่เงินนี่เขาจดให้เงินจดตอนนี้รถเงินนี่ด้านหนึ่ง
โดย โอ้โดยโดยโดยเดี๋ยวเบ้าลิสิจดใส่ใส่มีมิกบ่สิจดใส่สิสิสิจดใส่นี่เลยก็ได้นี่ลงมานี่ห้าร้อยห้าห้าสิบเหรียญพี่น้องเนาะมิกมิกมันจดบ่ได้เด้น้อยๆนะต้อง
รถจะไปใส่รถ
โอ
เออไปยังไป้เอาเนาะ
เออเออและย่าย่าบัดแล้วจังจดก็ได้คันบ่มีเฟิร์สเนาะ
เออมาคามามาได้จดใส่
บ่มี บ่มีเฟิร์สพี่น้องเนาะ
มาเลย
บาดเบาลิเข้ามาบาดหน้าเบาลิสิจดไว้
เออ มาหน้าก่อนจดใส่
โอ้เบิ่งขออนุญาตไปเบิ่งลุงแก้วก่อนสบายดีช่างวะนี่
เออนะสบายดีนะสบายดีกัน
โอ้ นายช่างเลยได้นี่เนาะโอ้นายท่านไม่หยังนี่ลุง
ไม่อันนั้นไม่เชือก
โอ้ไม่เชื่อกันแข็งแกร่นบ่
ไม่เชือกไม่ข้อ ไม่อ่าไม่กุ้งไม่สะ
แข็งแกร่นแล้วทำบ่ได้พังดินเนาะ
แมนไม่ไม่กุ้งไม่อาหารก็มี
โอ้มีแต่ไม้ใหญ่ๆเลยย่อกับไผนี่นะสี่คนนี่บ่
ยอสี่หาวคนนั่นแหละ
ระวังในลุงแก้วเอ้ยต้อง
เบรกเต็มแห้ง
<laughs> เออที่ใช่ชาวดังคือนี่บ่นี่
โดยสามสั่นเลย
วัดบ้านนาคำจะลุงแก้วบ่เป็นคนไปเห็น
ก็ไปออกแบบซื้อ
โอ
ออก้แบบตัดเป็นไปตัดไปยัง
เออในทางในทางโค้งนะได้
โดย
เอาไปจอดลงคลิปดูอยู่น่ะ
เป็นไหนเป็นเบิ่งเป็นเบิ่งอยู่บ่
คักอยู่
เออ
รถเข้ามาบ่ได้พี่น้องเนาะต้องเข้าทางนั้นบาดนี่
โดย
สีสันสวยงามสำรถช่องกำแพงนี่นะสำขนมเนาะถือว่าเพิ่นให้เป็นสร้างจนแล้วจนทั่วบ่เพิ่นว่าให้เบิ่งน้ำกันเนาะ
โดย โดยมันจะแล้ว
บ้านเฮาโอ้ดีดีดีบ่ได้เลิกงานไปหากินข้าวเว้นบ่เดี๋ยวนี้
ยังยังจะไหนจะได้ก่อนผมกำลังสิเลิกงานแล้ว
โอ้
แต่งสถานที่กบไม้ตะแลง
สิ สิบ่ายแล้วนี่เนาะ
ก็หากระเทียงดี
เออ
บ่ายเนาะ <laughs> เคยเคยเคยกินข้าวสวยเด้
เลยเลยเดี๋ยวพี่น้อง
ปกติ
เสาก็บักใหญ่ไม่อีหยังแน่เสานะลุง
คือไม่จิกเบิด
ไม่จิกเบิดบ่น่ะ
กินอะไร
ปัดตัวอยู่เป็นพันปีแต่ไม่จิกนั่น
ไม่จิก
โอ้
เนื้อเนื้อกินแก่นเท่านั้น
แม่นมีแต่ลำใหญ่ๆพี่น้องเอาขอบใจลุงแก้วขอบใจ
เนื้อเนื้อเนื้ออ่ะเข้าใจ
โน่เพิ่นก็หับงานต่างช่วยบ้านเมือง เจ้าของพี่น้องกับลูกทีมปาดออกเขาได้เป็นเขียงเลยได้นี่
เออเป็นเคียงเลยแหละ
โอ้ นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะหลวงพ่อบ้านบ้านน้อยบ่นี่
บ้านน้อยเพิ่นมาเล่นน้ำ
นมัสการเด้อหลวงพ่อเพิ่นมาเล่นมาเล่นน้ำ
เนี่ยพ่อแก้วเออมาเล่นน้ำ
เลย
เพิ่นเป็นเจ้าวาดอยู่บ้านน้อย
เออเดินเด้รถพี่น้องมีทั้งเทพหลวงพ่อจำวัดอยู่นี่บ่นี่
อืมนี่ แม่นละประจำวัดเพิ่นละ
โอ้เผารถเพาะ
อยู่หันเลยเทื่อก็นอนอยู่ในนี่เลยได้ประจำเข้ารถได้ได้
โดย อืม
ย่านคนเอาได้ชนะเขาหักษารถของแพงรถ
โอ้เพิ่นถือว่า
เออ
เดี๋ยวเขามารอบหน้าเดี๋ยวข้าน้อยสิมาจดชื่อเพิ่นไว้นำ
เออจดชื่อเพิ่นไว้
สิมาอัปเดตเรื่อยๆ
เออ
ถึงว่าแบบว่ามี
เท่าแล้วพุ่นแหละ
โดย
อัปเดตก็เท่าแล้วพุ่นแหละ
มาอัปเดต เบิดทีมงานนั่นแหละมาเที่ยวมา
เออ อืม
ผลัดเปลี่ยนกันมา
แม่นแหละโดยโดย
เถื่อเถื่อเพิ่นบ่ฝากผ่านเฮาเพิ่นก็มาบริจาคเอง
แม่นแหละ
เรื่องบริจาคนี่ถ้ามาบริจาคเองได้เบาลิสิยินดีหลายๆเพราะว่าได้เห็นตัวจริงเนาะ
แม่นแหละ
หลวงพ่อ
แม่นแหละ
ได้เห็นตัวจริงได้เบิ่งการพัฒนา
แม่นแหละ
หรือว่าบ่สะดวกก็คือว่าแล้วพี่น้องเนาะฝากผ่านทีมงานพวกเฮาได้ทุกคน
แม่นแหละ
เนาะเอ้าเดี๋ยวข้าน้อยสิขอตัวก็ได้บัดนี้ถือว่ามา
เอออาสาธุอยู่ดีแพง
ตัง มาอัปเดตแล้วก็มาแพร่ปัจจุปัจจัยช่วยกันแล้วก็มาอันจอบรถยันมันเปมันเพแหละยันบ่กล้าบอก
ไปสะดวกมาสะดวกเออ แม่นแหละ
ยันนั่น
เออ
เพราะว่าเพิ่นได้มอบให้เฮาเบิ่งแยงซอย
แม่นแหละ
มันเพแหละหลวงพ่อสิไปแปลงเองก็บ่เป็นเด้เพิ่นว่า
บ่เป็น
เนาะ
แม่นแต่ถึงเจ้าคุณนั่นแหละบ่เป็นได้
โดยโดยเพราะเพราะว่าทางห้านเขามีประกันน่ะนะเฮาก็ต้องได้เอาคืนไปห้านเขาเจ้า
อืม โดยแม่นแหละ
ถึงเพน่ะโดยโดยเอ้า
เอออ่ะเออโอเคอยู่ดีแพง
โอเคบัดนี้เนาะมีแต่ว่า ตามนั้นอยู่ดีมีแห้งให้หลวงพ่อก็อยู่ดีมีแห้งคือกัน
อืมอืม แม่นแหละ
โดยสบายดีเด้อ
เจ้าอ่าสบายดีเจ้าไปสะดวกมาสะดวกอยู่แพง
โดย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 นะ
พาเดชางเดชาวัดพระสุคงเมืองพรแขวงสวรรค์เขตและอาศัยเจ้าเลยสาธุอยู่ในให้เจริญพรในศีลในธรรม
โดย โดยอ้าวพี่น้องก็ถือว่าแพร่ปัจจุปัจจัยน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะชีอันพระพุทธศาสนาบำรุงน้ำกันจังใดก็อยู่ดีมีแห้งเด้อจังใดก็อยู่ดีมีแห้งเบิดสุผู้สุคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศนำสบายดี